สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่628 แม่นางโจก็พยักหน้าเบาๆ แล้วลุกขึ้นพร้อมกับชีเฟย ขณะทั้งสองกำลังจากไปนั้น นางหันกลับมามองวังหลินราวกับต้องการจำเขาไว้ในใจ แม่นางโจก็ลังเล ชีเฟยออกไปจากเรือแล้ว และเหาะเหินด้วยวิชาแรงโน้มถ่วง พี่หญิงเราไปกันเถิด นางมองร่างวังหลินที่กำลังสั่นเทาและกองอยู่ในมุมห้อง จึงเดินเข้าไปหาอย่างเงียบๆ ฝ่ามือของนางสัมผัสในกระเป๋า ปรากฏเสื้อคลุมหนาๆในฝ่ามือ นางคลุมให้กับวังหลิน และพึมพำว่ามีชาติที่แล้วอยู่จริงหรือไม่กันนะ หลังจากนั้นนางก็จากไป สายฝนก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สายฝนตกลงบนเรือที่กำลังล่องไปอย่างโดดเดี่ยวในแม่น้ำ สัมผัสที่ไม่อาจบรรยายได้ออกมา มันคือกลิ่นอายแห่งความโดดเดี่ยว คลื่นดังกระทบเรืออย่างต่อเนื่อง เรือค่อยๆล่องไปไกลเรื่อยๆ และค่อยๆหายเข้าไปในกลางคืนอันโดดเดี่ยว มีเพียงแสงตะเกียงพัดไปพัดมาในความมืด มองไกลๆ เรือนั้นก็เหมือนใบไม้ที่ร่องลอยอย่างโดดเดี่ยวในเขตความฝัน เสียงฝนก็ยังกระทบอยู่เรื่อยๆ แต่วังหลินยังคงฝันหวานอยู่ในกระโจมเรือ เสื้อคลุมบนตัววังหลินมีกลิ่นหอมจนเตะจมูก ฉีเฟย ศิษย์พี่หญิงโจ หวังโจ หวังหาว จางหู วังหลินพึมพำในความฝัน หากสองสาวยังไม่จากไปและได้ยินคำพูดวังหลิน ทั้งสองคงตกใจแน่ แต่สองคนนั้นไม่มีทางได้ยิน ความฝันของวังหลินนั้นดุจอีกชาติหนึ่ง ในความฝันเขาเห็นฉีเฟยในสำนักเหิงหยวน และเห็นศิษย์พี่หญิงโจอีกด้วย บนภูเขาเหิงหยวนนั้นยังมีวิหกสีขาวบินไปมา หลังจากนั้นอีกไม่นาน เพลิงเทียนเล่มเล็กจึงค่อยๆมอดดับ และเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด สายฝนก็ตกลงมาทั้งคืน ท้ายแม่น้ำเพิ่มปริมาณมากขึ้น แม้จะสังเกตด้วยตาเปล่าได้ยาก แต่ตรงท่าน้ำสามารถสังเกตมันได้ชัดเจน สายฝนนั้นตกลงมาสู่ดิน กลายเป็นดินโคลนไหลลงสู่แม่น้ำ เรือลำหนึ่งล่องลอยไปบนแม่น้ำและเข้าใกล้ท่าเรือ ท้ายสุด เรือก็ร่องไปบนดินโคลนตรงชายฝั่งและหยุดลง ตอนที่เรือกระแทกกับชายฝั่ง ศีรษะวังหลินกระแทกกับผนังเรือ เขาก็ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด และนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อน อย่างไรก็ตาม พอมองออกไปรอบๆ กลับไม่เห็นหญิงสาวสองนางก่อนหน้าแล้ว เมื่อคืนราวกับความฝัน ร่างหญิงสาวงดงามสองคนยังคงอ้อยอิงอยู่ในใจเขา เป็นภาพมายาหรือนี่ วังหลินสับสนและมองดูผ้าคลุมที่ปกคลุมตัวนั้นเห็นชัดว่าเป็นของหญิงสาวเขาค่อยๆตื่นขึ้นอย่างไรก็ตามในความคิดเขานอกจากร่างหญิงสาวทั้งสองมันเหมือนกับฝันไปจริงๆเขายังเห็นหญิงสาวสองคนในความฝันเมื่อคืนด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้ตัวเขางุนงง ท่านเทียนดับไปนานแล้วทำให้ในกระโจมเรือตอนนี้แทบมองไม่เห็นอะไร หลังจากผ่านไปแล้ววังหลินก็เดินออกมาจากกระโจมเรือมองดูโลกอันหม่นหมองในตอนนี้รอบด้านมีแต่หมอกสลัวจนเขามองเห็นได้ไม่ไกลนัก สายลมค่อยๆพัดยังคงหนาวเย็นเหมือนเดิม ทำให้เขาได้กลิ่นดินกลิ่นทราย เป็นไปได้ว่าข้าฝันจริงๆเขายืนอยู่ตรงหัวเรือหลังจากฝนตก บริเวณนี้ก็เงียบสนิทความเงียบทำให้ตัวเขาราวก็อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ พอมองไปรอบๆเขารู้สึกถึงความโดดเดี่ยวแผ่กระจายจากร่างเขาโดยไม่รู้เหตุผล ขณะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสัมผัสความโดดเดี่ยวยิ่งรุนแรงกว่าเดิม สายลมค่อยๆผ่านทำให้เส้นผมสีดำของเขา พัดไปด้านหลังสายลมกลับไม่สามารถเพิ่มความหนาวบนเสื้อผ้าของเขาได้ หนาวนิดๆไม่รู้ว่าทำไมความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวถึงผุดขึ้นมารุนแรงขนาดนี้ความโดดเดี่ยวนั้นทำให้เขาคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวคิดถึงทุกอย่าง สตรีผู้ที่เขาไม่มีวันลืมคนนั้น ราวกับมีพลังมองไม่เห็นรวมกันอยู่ในร่างเขา ทำให้หยาดน้ำตาค่อยๆไหลริน ทำไมข้าถึงร้องไห้กันนะ วังหลินเงยหน้าขึ้นเช็ดน้ำตาที่ไหลอยู่นั้น สายตาเต็มด้วยความเศร้าเสียใจซึ่งแม้แต่เขาก็ไม่รู้ตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน ตัวเขาก้มหน้านั่งลงโดยไม่สนพื้นเปียกๆบนเรือนั้น ความสงบยามรุ่งสาง หยาดน้ำตาไหลรินเข้าผสมกับพื้นเปียกนั้นความรู้สึกที่เหมือนมีเขาอยู่คนเดียวในโลกช่างเป็นสิ่งที่คุ้นเคยราวกับเขารู้สึกแบบนี้มานานแล้วแล้วเริ่มลิ้มรสความโดดเดี่ยวด้วยตัวเอง ตัวเขานั้นค่อยๆเข้าสู่ภวังค์ราวกับมีนรกอยู่เบื้องหน้านรกแห่งนี้มีพลังที่ดึงดูดสามารถลากท้องฟ้าลงมาได้ลึกเข้าไปในนรกมีรอยแตกมีร่างโดดเดี่ยวผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างใน สถานที่แห่งนั้นช่างเงียบสงัดมีเพียงแต่เสียงดึงดูดอยู่เท่านั้น ร่างโดดเดี่ยวหันแผ่นหลังเข้าหาเขา แม้หวังหลินจะมองไม่เห็นใบหน้าชัดเจนแต่เขาสัมผัสความโดดเดี่ยวและความเศร้ากระจายออกมาได้ ในภวังค์เขาเห็นชายหนุ่มสวมชุดสีขาว ผมสีขาวกำลังเดินข้ามผ่านดวงดาวอย่างเงียบๆเลือนล่างนั้นเปล่งสัมผัสความโดดเดี่ยวอ้างว้างออกมาเช่นกัน พอเห็นไปหลายอย่างหยาดน้ำตาก็ค่อยๆไหลรินความเศร้าโศกออกมาจากดวงวิญญาณและโลกใบนี้ราวกับโลกใบนี้คือวิญญาณของเขา คือความฝันของเขา วินาทีนั้นเขาค้นพบความรู้สึกเงียบสงบและโดดเดี่ยวอยู่ที่นี่ภายใต้ท้องฟ้าสีมน วังหลินก็มองดูแม่น้ำอย่างยาวนานเหลือเกิน จนกระทั่งสายลมพัดผ่านไม่ครั้ง ทำให้เขารู้สึกเย็นวาบ เมื่อนั้นเขาเลื่อนแขนซ้ายขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ชี้ใส่แท่งเทียนห่างออกไปไม่ไกล แท่งเทียนค่อยๆถูกจุดขึ้นมา ตัวเขาไม่ได้ทำโดยไม่ได้รู้ตัว เขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความเสียใจที่โผล่จากความว่างเปล่าราวกับอยู่มาชั่วนิรันดร์ในความเงียบสงบ และหม่นหมองแห่งนี้ แท่งเทียนค่อยๆจุดขึ้น ก็กระพริบไปทั่วบริเวณแม้จะอ่อนแรงแต่กลับส่งความอบอุ่นขึ้นมาด้วย มองไกลๆร่างหนึ่งบนเรือส่งสัมผัสความอ้างว้างโดดเดี่ยวเป็นอย่างยิ่ง ขณะเวลาผ่านไปท้องฟ้าก็ส่องสว่างขึ้น ความมืดมิดถูกขจัดออกไปจากพื้นดิน แม่น้ำและบนเรือรอบด้านค่อยๆชัดเจนขึ้นสิ่งที่เห็นอยู่ไกลยิ่งชัดเจนเต็มสองตา มีเพียงแค่ก้อนเมฆสีดำที่ยังคงเคลื่อนผ่านท้องฟ้าวิหกตัวหนึ่งราวกับ จุดสีดำได้ล่องลอยออกมาจากภูเขา พุ่งเข้าไปในก้อนเมฆสีดำ หลังจากทะลุผ่านไปแล้วมันบินวนอยู่ไม่กี่ครั้งก่อนจะบินมาหาวังหลินวิหกบินเข้ามาใกล้ในเวลาไม่นานวังหลินก็เงยหน้าขึ้นมองวิหกตัวสีขาวดูเหมือนมันจะมองลงมาที่วังหลิน วังหลินสังเกตร่องรอยแห่งความเศร้าออกมาได้ ทำให้เขาตกตะลึงพร้อมกับวิหกหายวับออกไป พอวิหกหายไปแล้วความเศร้าในใจวังหลินจึงจางหายไปด้วย เปลวเพลิงบนเทียนค่อยๆมอดดับเกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน ตัวเขาดูเหมือนจะตื่นขึ้นจากภวังค์และมองหยดน้ำที่ยังอยู่บนนิ้วเขาเฝ้ามองหยดน้ำตาร่วงลงมาผ่านไปสักพัก วังหลินจึงยืนขึ้นเก็บของด้วยความงุนงงและความเศร้าที่ไม่อาจอธิบายได้เขาเก็บเสื้อคลุมไว้ในกระเป๋าและเดินออกจากเรือ วินาทีที่เดินออกไปจากเรือเขามองกลับไปที่เรือก่อนจะเดินออกห่างออกไปไกล ทว่าจังหวะนั้นเองเสียงหอนก็ดังออกมาจากก้อนเมฆ เสียงดังสนั่นขึ้นวังหลินมองขึ้นไปโดยไม่รู้ตัว เห็นฉากเหตุการณ์เกินจะจินตนาการ ลำแสงหลายเส้นคล้ายจะแทงทะลุผ่านสวรรค์กำลังกระพริบอยู่ในก้อนเมฆสีดำ หนึ่งในนั้นก็หยุดลงด้านบนวังหลินเผยเป็นสตรีชุดสีฟ้านางมองลงมาและพบกับสายตาวังหลินเอ๊ะ ชายหนุ่มหล่อเหลาเดินออกมาจากลำแสงมีอะไรหรือศิษย์น้องหลิว ไม่มีอะไรข้ารู้สึกเหมือนเคยเจอบัณฑิตผู้นั้นที่ไหนสักแห่งมาก่อน แค่คนธรรมดาเราควรรีบไปพบอาจารย์ไปที่สถานที่ที่มีแสงสีทองปลดปล่อยออกมาชายหนุ่มก็มองวังหลินก่อนจะถอนสายตามองหญิงสาวนั้นวังหลินก็มองท้องฟ้า ลำแสงสองเส้นเลือนหายออกไปไกล นางเป็นใครกันช่างคุ้นคุ้นเหลือเกิน ตัวเขารู้สึกเหมือนเกิดความเจ็บปวดในใจผสมกับความเศร้าที่ไม่อาจอธิบาย จึงเปลี่ยนเป็นพลังประหลาดทำให้ลมหายใจนั้นปั่นป่วน ร่างกายโอนเอ็นถอยไป 2-3 ก้าวหลังจากนั้นหันสายตาไปทางเส้นขอบฟ้าที่พังทลาย แขนขวากดลงบนหน้าอกตรงจุดที่เกิดความเจ็บปวด ความเจ็บปวดท่วมท้นเข้าหาเขาดุจคลื่นมหาสมุทรเป็นความเจ็บปวดที่ไม่อาจพูดออกมาได้ราวกับหัวใจกำลังถูกฉีกกระชากและความเศร้าโผล่ขึ้นมาทั้งหมดนี้ออกมาจากหญิงสาวที่ร่องทะยานผ่านท้องฟ้า นางดูเหมือนจะอยู่ในความคิดวังหลินมาหลายปีแต่ความคิดเหล่านั้นมาพร้อมกับร่างที่ทำให้เขารู้สึกอธิบายไม่ถูกหลังจากผ่านไปสักพักใบหน้าวังหลินจึงกลับมาเป็นสีแดงอีกครั้งเขาหอบหายใจ เช่นนั้นพวกเซียนมีตัวตนอยู่จริงๆเช่นนั้นความฝันของข้าคือความฝันจริงๆใช่หรือไม่ หลังจากยืนอยู่บนพื้นสกปรกหลังฝนตก จนกระทั่งท้องฟ้าสว่างเขาจึงลืมตาขึ้นมาด้วยความงุนงงและเดินต่อไปอย่างเงียบๆข้าฝันว่าเป็นเซียนหรือเป็นเซียนแล้วฝันถึงตัวข้า วังหลินไม่ได้เข้าใจราวกับเป็นฝันอันเลือนลางก่อนจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขา วังหลินก้าวบนถนนสายหลักและเดินเข้าหาเมืองหลวงอีกครั้งเขาไม่ทำการสังเกตบริเวณโดยรอบข้างอีกต่อไปแล้วแต่เดินออกไป พร้อมกระเป๋าไม้ไผ่แบกอยู่ด้านหลัง เดินด้วยฝีเท้าเหยียบย่ำดังลั่นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกวังหลินก็เดินอยู่บนถนนหลวงตลอดทั้งวันเมื่อไรที่เหน็ดเหนื่อยเขาจะนั่งลงข้างทางนำอาหารแห้งออกมากินหลังจากพักได้เล็กน้อยก็จะเดินต่อไป เมื่อเสียงม้าและเสียงรถม้าดังอยู่ไกลๆ วังหลินจะหลบไปด้านข้างพอรถม้าหรือพวกม้าผ่านไปเขาจึงกลับไปบนถนน พริบตาเดียวผ่านไป7 วันตลอด7 วันนี้ร่างกายอ่อนแอของวังหลิน ค่อยๆแข็งแรงขึ้น ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกดิน วังหลินเดินอยู่บนถนนหากมีโรงเตี๊ยมสักแห่งอยู่บนถนนนั้นเขาก็จะเข้าไปพักผ่อน หรือหากมองเห็นควันจากหมู่บ้านในยามพระอาทิตย์ตกดินก็คงดีใจไม่น้อย วังหลินพบว่ามันสะดวกสบายยิ่งกว่าการพักในโรงเตี๊ยมเสียอีกอย่างไรก็ตามหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเวลาส่วนใหญ่วังหลินเป็นการเจอภาพลวงตาที่เขาอยู่คนเดียวในโลกเขาพบเจอร่มเงาข้างๆถนนนั้นและปกคลุมตัวเองด้วยเสื้อผ้าหนาๆจากนั้นนับดวงดาวในท้องฟ้าและคิดถึงความอบอุ่นของบ้านและครอบครัวไปพร้อมกับการหลับไหล เปลวเพลิงที่เขาจุดเบื้องหน้าค่อยๆมอดดับ ควันพวยพุ่งขึ้นสู่อากาศคล้ายประสานกับท้องฟ้า สายลมยามค่ำคืนช่างหนาวเหน็บและมักทำให้หวังหลินตื่นขึ้นมาเสมอ ทุกครั้งที่เขาตื่นมักจะมองความเงียบๆรอบตัวเขารู้สึกคุ้นเคยกับความมืดและไม่กลัวกระนั้นพอจิตใจสงบ สายตาก็มองรอบๆก่อนจะหลับไหลไปอีกครั้งเวลานี้แคว้นเจ้าเป็นฤดูฝนแม้ฝนจะหยุดไปแล้วแต่ท้องฟ้ายังคงปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆหนาแน่นและเสียงสายฟ้าดังกึกก้อง สายฝนมักจะหยุดไปครึ่งวันก่อนจะตกลงอีกครั้ง ยามพลบค่ำของวันที่8วังหลินกางร่มวิ่งเข้าไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มสายฝนก็ตกใส่ร่มนั้นเสียงฟ้าก็ร้องแม้จะพลบค่ำแต่ท้องฟ้าก็มืดแล้ว เดินทางอีกวันเดียวข้าก็จะถึงเมืองหลวงแต่ฝนกลับตกหนักขึ้นกว่าเดิมพื้นดินเจือกนองจนเม็ดฝนกระเด็นบนพื้นเสื้อคลุมสีเขียวเปียกชุ่มและดูดความร้อนออกไปจากร่างกายค่อยๆทำให้หวังหลินรู้สึกเย็นละเยือกเมื่อสายลมชื้นแฉะพัดเข้ามา ความหนาวเย็นก็พัดจนเสียดกระดูกเขาตัวสั่นถึงขนาดวางร่มปกคลุมกระเป๋าไม้ไผ่ซึ่งมีหนังสือและอาหารแห้งอยู่ข้างใน รวมไปถึงชุดเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นไม่ควรให้มันเปียก วังหลินเดินผ่านสายฝนมองหาสถานที่พักพิงห่างออกไปไกลเขามองเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่อย่างเลือนลาง เขาไม่เวลามองใกล้ๆแต่ก็บังร่มและเดินเข้าใกล้ๆพอเข้าใกล้จึงเห็นว่าเป็นอารามร้าง เสียงดังอีดอาร์ตคืนฝนตกส่งสัมผัสความน่ากลัวเข้าไป อารามไม่ได้ใหญ่มากและทรุดโทรมมีประตูสองบานเข้าสู่อารามนั้นบานหนึ่งปิดตายมีรอยสีแดงอยู่บนประตูที่ดูเลือนลาง วงแหวนบนประตูขึ้นสนิมสายฝนก็รวมกับวงแหวนที่ขึ้นสนิมและไหลย้อนลงมาประตูอีกบานของอารามพังเสียหายแม้จะยังเชื่อมกับขอบประตูเล็กน้อยแต่มันเปิดไม่ได้อีกแล้ว มันโยกเยกไปตามสายลมและสายฝนส่งเสียงดังอีดอาดให้ได้ยิน ขณะสายฝนและสายลมรุนแรงขึ้นเสียงประตูก็ดังราวกับกำลังหลุดออกจากกรอบวังหลินเดินเข้าไปใกล้ขึ้นสายตามองอารามก่อนจะเดินเข้าไป สนามในอารามปกคลุมไปด้วยก้อนหินและใบหญ้าสายลมและสายฝนทำให้ใบหญ้าเอียนเอ็นผสมเข้ากับเสียงประตูนั้น แสงก็กระพริบพร้อมกับเสียงฟ้าร้องทำให้วังหลินเห็นทุกสิ่งทุกอย่างข้างในอาราม ตัวเขาอุทานและก้าวถอยหลังเขาเห็นโครงกระดูกสีขาวไหลล่างอยู่ตรงขอบอาราม หัวใจเขาเต้นเร็วมากใบหน้าก็ซีดแต่สายฝนกำลังหนักขึ้นเขากัดฟันแน่น และไม่สนใจโครงกระดูกที่ตายที่นี่ไม่รู้ว่าตายมานานแค่ไหน ตัวเขาเดินเข้าไปในอาราม รูปปั้นขนาดยักษ์สูงหลายสิบฟุตตั้งอยู่ในอาราม รูปปั้นแทบจะมองไม่ออกว่ารูปร่างหน้าตาแบบไหนสีสันของมันก็จางไปนานแล้ว มันแตกหักไปทุกที่ทั่วอาราม ในอารามมีน้ำเป็นแอ่ง กับเบื้องหลังคาหลายชิ้นแตกหักจนสายฝนตกลงเข้ามา และทำให้น้ำรวมกันที่พื้นจำนวนมาก กลิ่นอายเย็นละเยือกล้อมรอบอารามวังหลินก็สูดหายใจใบหน้าก็เริ่มซีดและโค้งตัวเข้าหารูปปั้นก่อนจะหาที่ที่ไม่มีน้ำเพื่อวางกระเป๋าไม้ไผ่จากนั้นวางกิ่งไม้แห้งข้างหน้าและพยายามจุดไฟ กิ่งไม้พวกนี้ไม่ได้แห้งสนิทดังนั้นวังหลินจึงจุดไฟล้มเหลวไปหลายครั้ง ร่างกายเขาหนาวเย็นตัวก็สั่นเทา ทว่าขณะเดียวกันประกายสายฟ้าระเบิดขึ้นในอารามส่งผลให้มือวังหลินสั่นเทา เงาร่างขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาล้อมรอบพื้นที่ ใครน่ะ เขาระงับอาการตื่นตระหนกในใจและมองไปที่ประตูเสียงของเขาดังมาจนแทบเป็นเสียงคำราม ขณะสายฟ้ากระจายตัวได้ทำให้คนที่กำลังเข้ามาในอารามต้องตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ใครหรือน้ำเสียงหวาดกลัวดังออกมา ชายวัยกลางคนสวมชุดเก่าๆซึ่งดูเหมือนเพิ่งปีนขึ้นมาจากเขา ก้าวถอยหลังออกไปและล้มถลา หลังจากเข้ามาใกล้วังหลินที่อยู่ในอารามชายวัยกลางคนก็ผ่อนคลายเล็กน้อยเขารีบเข้ามาในอารามและมองวังหลินจากนั้นตบหน้าอกตัวเองและคำรามใส่วังหลิน เจ้าทำให้ข้ากลัววังหลินเองก็ตกตะลึงไปชั่วขณะและเผยรอยยิ้มเขาผ่อนคลายและจากนั้นก็คำนับมือให้กับชายวัยกลางคนเป็นการขอโทษ กลางคืนมันมืดข้ามองเห็นได้ไม่ค่อยชัดฟ้าผ่ากระทันหันเกินไป ข้าหวังว่าพี่ชายจะไม่ถือสาข้านะชายวัยกลางคนก็พึมพำบางอย่างเขาไม่ได้ให้ความสนใจวังหลินและนั่งลงข้างๆก่อนจะยื่นมือเข้าไปในแขนเสื้อ เพื่อนำขาไก่เปียกชื้นออกมาครึ่งน่อง พอมองมัน จึงระเบิดน้ำลายออกมา เสียงร้องไห้ของเขาเศร้ามากในยามค่ำคืนนั้นและยังทำให้วังหลินรู้สึกเยือกเย็น วังหลินเคลื่อนตัวห่างออกไปในที่สุดก็จุดกิ่งไม้ขึ้นได้ พอมีเปลวเพลิงทุกอย่างในอารามก็ดูชัดเจนมากขึ้นชายวัยกลางคนก็ร้องห่มร้องไห้กัดน่องไก่เปียกชื้นก่อนจะเริ่มยิ้มจากนั้นเขาก็หัวเราะเสียงดัง คนเสียสติ วังหลินก็เคลื่อนตัวออกไปถ้าไม่ใช่เพราะฝนตกข้างนอกเขาคงเลือกจะจากไปแล้วแม้ที่นี่จะไกลจากถนนหลวงหากคนเสียสติปรากฏขึ้นกลางค่ำกลางคืนแบบนี้มันยังหนาวอยู่ดีชายวัยกลางคนก็หัวเราะก่อนร้องไห้อีกครั้ง พวกเขาไม่สนใจข้าพวกเขาไม่สนใจข้า ข้าจำไม่ได้ข้าเป็นใคร เสียงร้องไห้ดังไปทั่วอารามทำให้วังหลินรู้สึกสงสาร เขาหันไปมองชายเสียสติและถอนหายใจ ฝันเหมือนจริงก่อนตื่นขึ้นมาชีวิตเป็นเหมือนของเล่นแต่ข้าเป็นใครกันล่ะ ความฝันคือชีวิตจริงและตื่นขึ้นมาคือกำลังตายหรือฝันว่ากำลังตายและตื่นขึ้นมาคือชีวิตจริง ชั่วขณะที่หลับตาและลืมตาคือช่วงความเป็นและความตายหรือบางทีมันเป็นตอนที่แยกไม่ออกระหว่างชีวิตจริงและชีวิตปลอม ชีวิตนี้คือวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่หรือบางทีมันก็เป็นวัฏจักรแห่งเวรกรรม แต่เมื่อไรข้าจะตื่นขึ้นกันล่ะ จากนั้นแววตามีแต่ความงุนงง ตลอดหลายวันมานี้ ความฝันของเขาได้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกสับสน ขณะคิดถึง7 วันที่ผ่านมา เขารู้สึกถึงบางอย่างได้เรือนลาง วังหลินถอนหายใจนำอาหารแห้งออกมาจากกระเป๋า และมองดูกองไฟเบื้องหน้า เขาฟังเสียงสายลมด้านนอกอาราม และเริ่มกินอาหารแห้งเงียบๆ สายฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆจากท้องฟ้าห่อคุ้มภูเขา พื้นดินและอารามเอาไว้ ณ อารามแห่งนี้ข้างๆกับเปลวไฟ วิญญาณแห่งความฝันสองดวง ซึ่งดูเหมือนไม่ได้เป็นของโลกใบนี้ได้เข้ามา ดวงหนึ่งมองกองไฟอีกดวงหนึ่งแทะขาไก่ รูปปั้นในอารามก็มองทั้งสองคนและเผยรอยยิ้มที่ยากจะเข้าใจ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ